เพราะว่าฉันจะไปที่นั่นสม่ำเสมอในตอนกลางคืนเพื่อที่จะกรีดยางพารา New World One นะครับเป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษชั้นม .หนึ่ง นะครับ วันนี้คุณครูเตรียมเอกสารมาถึงหน้า เก้าสิบ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาเรียนกันเลยครับผมคำสั่งว่า look at the announcement นะครับ look at ก็มองไปมองดูนะครับ the announcement ก็คือที่การโฆษณานะครับ announcement ดูที่การโฆษณาก็คือดูที่ภาพโฆษณานะครับ ask and answer questions แล้วก็ถามตอบปัญหา นั่นก็คือ A คุยกับ B อีกเช่นเคยนะครับ A ถามว่า what day is the baseball game นะครับคำแปลคุณครูมาแปลให้ด้านซ้ายมือนะครับ แปลว่านะครับวันอะไร what day what นะครับ นอกจากจะตามด้วยกริยาช่วยและตามด้วยคำนามมาก็ได้นะครับนะ what which แล้วก็ whose สามคำศัพท์นี้ตามมาด้วยคำนามได้นะครับนะ นอกนั้น when who ก็ตามไปด้วยคำกริยาเลยนะครับ เวลาตั้งประโยคคำถาม where อะไรอย่างนี้นะครับนะ ตามไปด้วยคำกริยาเลย what day ก็แปลว่าวันอะไร is เป็นนะครับ เป็นอยู่คือ เป็นวันที่มี the basketball game ก็คือเป็นวันที่มีการแข่งขันบาสเกตบอล นี่คือแปลให้ตามคำศัพท์นะครับนะ แต่แปลเป็นสำนวนไทยก็แปลว่าเกมเบสบอลมีในวันไหน หรือว่าเล่นในวันไหนก็แล้วแต่เราจะใช้นะครับนะ ให้มันเข้าใจง่ายยิ่งขึ้น B ก็เลยตอบว่า it's on Thursday นะครับ ก็ดูตาม announcement นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ it's on the Thursday uh, it's on Thursday นะครับ มีในวันอังคาร เอ้ย มีในวันพฤหัสบดี โทษทีครับ แล้วก็ถามสั้นๆเลยว่า what time นะครับ ก็คือเล่นเวลาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เวลาเท่าไหร่ ตอบว่านะครับตามนี้เลยนะครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม นะครับ ตามคลิปที่คุณครูได้บอกมา พี เอ็ม ก็คือช่วงเย็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ สิบห้านาฬิกา จบเลยนะครับ นี่นะครับโฆษณานี้ก็แปลว่า baseball game ก็คืออการแข่งขันเบสบอลนั่นเอง คุณครูก็แปลแปลทับศัพท์ไปเลยนะว่า baseball game ก็ไม่เป็นไร Thursday ก็วันพฤหัส ทรี พี เอ็ม ก็ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูภาพทั้ง หก ภาพนี้แล้วก็มาถามมาตอบตามตัวอย่างนะครับที่คุณครูพี่ที่หนังสือก็ทำให้เมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณครูจะสอนทีละครึ่งอีกเหมือนกันนะครับ เอาสามข้อก่อน เพราะว่าไม่งั้นภาพคุณครูจะทับนะครับนะ อ่ะนะครับ พยายามทำให้หน้าจอใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็คือ สาม ข้อแรกนะครับ คุณครูเขียนหมายเลขหนึ่งเป็นภาพนี้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ตามลำดับ เป็นภาพ announcement นะครับ ภาพโฆษณา เพราะฉะนั้นภาพแรกก็ถามคำถามเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ คือ what day is อ่า is ในที่นี้เขาเขียนว่า movie เฉยๆนะครับ ถ้าเราจะเขียนตามตัวอย่างว่า what day is movie เฉยๆ มันฟังดูแล้วไม่ค่อยเป็นประโยคนะครับ คุณครูก็เลยแปลให้ใหม่ว่า what day is there a movie นะครับ is there a movie มันแปลว่ามีภาพยนตร์วันไหนนะครับ มีภาพยนตร์วันไหนนั่นก็หมายความว่าภาพยนตร์จะฉายวันไหนบ้างนะครับ ความหมายต้องใส่ is there เข้าไปด้วยนะครับ อย่า is เฉยๆนะตามตัวอย่างประโยคนั้น what day is movie เป็น is there a movie ก็แล้วกันนะครับ ก็เลยตอบว่า it's on Monday นะครับนี่นะครับ Monday เวลาเท่าไหร่ครับ หกจุดสามศูนย์ พี เอ็ม พี เอ็ม เพราะฉะนั้นก็คือนะครับ สิบแปดนาฬิกานะ พี เอ็ม แหมคุณครูก็เขียน สิบหก หกใน สิบแปด นะครับนะนั้นต่อเป็นไทยก็ต้อง สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะครับดีนะครับที่หันมาเห็นซะก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนเข้ามาดูผิดเลยนะครับ หก ไม่ใช่สิบ สิบหก นะครับ หกโมงเย็นก็ สิบแปด นะครับ พี เอ็ม ก็เราอธิบายเพิ่มเติมไปนิดหนึ่งว่าในตอนเย็น ก็พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า at นะครับ six thirty นะครับ เวลาพูดพูด six thirty แค่นี้ก็ได้นะครับ six thirty พี เอ็ม in the evening นะครับ หรือจะพูดเป็น six thirty o'clock ก็ได้ใส่ o'clock เข้าไปก็ได้นะครับ แล้วก็ตอบว่า in the evening นะครับ ในตอนเย็น เพราะว่า พี เอ็ม นะครับ เป็นตอนเย็นอย่างเดียวนะครับนะไม่ตอนไม่ใช่ตอนเช้าเลยนะครับนะหกโมงหกสามหกโมงครึ่งตอนเช้าไม่ได้นะครับนะเพราะ พี เอ็ม ไม่ใช่ เอ เอ็ม โอเคนะครับ ไปข้อที่สองเลย ข้อที่สองนะครับ Pet Show นะครับ ก็คือโชว์สัตว์เลี้ยงนั่นเอง Sunday อ่า Sunday นะครับ ใช่วันอาทิตย์นะครับ เวลาเท่าไหร่ครับ สิบ เอ เอ็ม วันสิบโมงเช้าตามใบโฆษณานี้ เราก็มาเขียนเป็นบทสนทนาเช่นเดิมนะครับว่า what day is the pet show จะมีนะครับสัตว์นะโชว์สัตว์ เราจะใส่เป็นสัตว์หลาย ๆ ชนิดก็ได้นะครับ เป็น S ใส่ S เข้าไปนะครับ เพราะคงจะไม่ใช่สัตว์ตัวเดียวแน่นอนนะครับ ใส่ตัว S ต้องเป็นตัวเล็กนะครับนะ ก็วันไหนนะครับเป็นวันที่มีการแสดงสัตว์เพื่อโชว์นะครับ ก็ตอบว่า it's on Sunday นะครับ เป็นวันอาทิตย์ What time ถามสั้นๆอีกก็ตอบนะครับ ตอบได้หลายแบบนะครับ สิบโมงเช้าเราก็จะอาจจะเขียนเป็นภาษาอ่านว่า it's ten o'clock in the morning ก็ได้นะครับ ก็คือ สิบโมงเช้าจบนะข้อสองไปข้อสามตามภาพนี้นะครับ เกมเกมการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ก็เล่นในวันอังคารเวลานะครับ พี เอ็ม อีกนะครับ เพราะฉะนั้น พี เอ็ม ก็ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที ก็ถามว่า what day is there a soccer game นะครับ มีการแข่งขันฟุตบอลวันไหน It's on Tuesday ในวันพฤหัส What time do they play นะคุณครูก็เลยลองใส่ให้เป็นประโยคยาวนิดหนึ่งว่า What time do they play พวกเขาจะเล่นกันเวลาไหนนะครับ พวกเขาเล่นกันกี่โมงนั่นเอง ก็เลยตอบนะครับว่า at three forty in the evening นะครับ at three forty in the evening three forty in the evening ก็คือ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ น นั่นเองในตอนเย็นนะครับ เพราะเน้นไปแล้วว่า evening นะครับ ตรงนี้ภาษาไทยเราก็เขียนเสริมลงไปว่าในตอนเย็นด้วย ก็จะเป็นการเน้นนะครับ อ่าคุณครูไม่ได้เขียนให้ โอเคครับ เพราะฉะนั้นก็สี่ ห้า หกเนี่ยนะครับ ศีรษะคุณครูบังข้อหกอยู่นิดหนึ่ง เดี๋ยวคุณครูสอนข้อสี่ข้อห้าก่อนนะครับ ข้อหกค่อยเลื่อนให้ ข้อสี่ก็คือ school dance นะครับ มีการเต้นรำนะครับ school dance เต้นวันไหนครับ เต้นวันศุกร์เวลา แปดจุดสิบห้า พี เอ็ม เพราะฉะนั้นสองทุ่มสิบห้านาทีนะครับคำว่า พี เอ็ม ก็เลยถามว่า what day is school dance นะครับ การเต้นรำของโรงเรียนนะครับนะคุณครูแปลว่าเต้นรำของโรงเรียนก็แล้วกันนะครับนะ ไม่ได้แปลว่าเต้นรำที่โรงเรียนนะครับ เต้นรำของโรงเรียนนั้นจะมีวันไหน ก็ตอบว่า it ตอบทีนี้คุณครูตอบแหมรวดเดียวไปเลยนะครับ คือมีวันไหนและเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็รวมไปเลย ก็ตอบว่า it is on Friday a quarter past eight at night มันจะมีในวันศุกร์ a quarter past eight a quarter แปลว่า สิบห้า นาทีนะครับนะ past eight ก็คือ สิบห้า นาทีผ่านไปของสองทุ่มนะครับ at night แล้วก็อธิบายนิดหนึ่งว่า at night เพราะว่า พี เอ็ม เนี่ยนะครับหมายถึงกลางคืน ก็เลยแปลเป็นไทยว่ามันเป็นมันเป็นวันศุกร์เวลาสองทุ่มสิบห้านาทีกลางคืน คือ ยี่สิบจุดหนึ่งห้า น นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจตามนี้นะลูกนะนี่คุณครูตอบรวมไปทีเดียวเลย ไม่ต้องถาม what time อยู่ ส่วนข้อที่ห้านะครับ นี่ภาพนี้นะครับก็คือ rock concert คอนเสิร์ตแสดงเพลงร็อกนั่นเอง จัดวันไหนครับ Saturday วันเสาร์แล้วก็จัดเวลาเท่าไหร่ครับ เก้า พี เอ็ม ก็คือ สามทุ่ม เพราะฉะนั้นนะครับคุณครูก็เลยแต่งเป็นประโยคให้ดูตัวอย่าง What day is rock concert มี rock concert วันไหน ตอบรวมไปอีกเหมือนกันนะครับว่า it's on Saturday วันเสาร์ nine o'clock พอเราบอกว่า nine o'clock ก็ต้องบอกด้วยนะครับว่าตอนเช้าหรือตอนกลางคืน นั่นก็คือ at night ก็คือมีในวันเสาร์สามทุ่มจบเลยนะครับ nine o'clock at night ก็คือสามทุ่มนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายเดี๋ยวเลื่อนไปนิดนึงอ่าโอเคนะศีรษะคุณครูจะได้ไม่บัง นั่นก็คือ English test มีการทดสอบมีการสอบวิชาภาษาอังกฤษในวันพุธเวลา แปด เอ เอ็ม เหมือน แปด เอ เอ็ม ก็คือ แปดโมงเช้า ก็ตั้งคำถามว่า what day is English test จะมีการสอบวิชาภาษาอังกฤษวันไหน ก็ตอบรวมไปอีกนะครับ คุณครูบอกว่า it's on Wednesday สอบในวันพุธ at eight o'clock เวลา แปดโมง แปดโมง แปดนาฬิกา แปดนาฬิกาตอนไหนครับ in the morning ในตอนเช้าจบเลยนะครับ ถ้า at eight o'clock in the night นะครับ ก็เป็นสองทุ่ม เพราะฉะนั้นก็เลยตอบว่า in the morning แปดโมงเช้า จบนะครับนะสำหรับคำตอบในตามใบใบโฆษณาเหล่านี้ ทีนี้มาดูหัวข้อสุดท้ายกัน หัวข้อสุดท้ายสำหรับหน้านี้นะครับนะ ก็คือ speaking S P E A K I N G นะครับนะ อาจจะทับนิดหนึ่งเพราะไม่มีที่ว่าง คุณครูก็เลยนะครับ แปลคำสั่งให้ ask and answer in small group ถามและตอบเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ คือแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆ ถามตอบนะครับ นี่คือคำแปลของคำสั่งเพราะฉะนั้นแบ่งกลุ่มขึ้นมาอย่างน้อยก็สองคนนะครับนะ แล้วก็ถามคนหนึ่งตอบคนหนึ่งนะครับ ก็ตอบคำถามนี้นะครับคำถามนี้ก็หนึ่งก็ถามว่า do you like to eat out where do you like to eat out you คุณ like ชอบ to เพื่อที่จะ eat out นะครับ ก็คือออกไปข้างนอกเพื่อรับประทานอาหาร do ใช่หรือไม่ where ที่ไหนนะครับ คุณครูก็เลยตอบให้ว่า เดี๋ยวข้อสุดท้ายเดี๋ยวค่อยขยับขึ้นนะครับนะเพราะศีรษะคุณครูบัง ก็เลยตอบว่านะครับนี่คือคำแปลนะ yes I do นะครับ เพราะเป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb to do ก็ต้องตอบ yes หรือ no นะครับ yes แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมได้นิดหนึ่ง where โทษทีครับเขาถามว่า where ที่ไหนมันเราก็ต้องอธิบาย ถ้าตอบว่า no ก็ no I don't จบเลย ไม่ฉันไม่ต้องการไปทานที่ไหนก็จบ แต่ถ้า yes นะครับ ไปทานที่ไหนก็ตอบเลยว่า I want to have lunch with my friends at food court in Robinson Department Store Trang Branch ก็ตอบไปว่าฉันต้องการที่จะไปรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ กับเพื่อนๆของฉันที่ food court ที่ศูนย์อาหารที่ไหนครับ In Robinson Department ในห้างสรรพสินค้าโรบินสันที่ไหนครับ ตรัง Branch สาขาตรังนะครับ นี่คือคำแปล โอเคนะ พอมาข้อที่สองก็ถามว่า Do you usually get out on the weekend? Where? คุณมักจะหรือว่าไปบ่อยๆนะครับ go out ก็คือออกไปข้างนอก ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วัน weekend ไปบ่อยๆ ใช่ไหม แล้วก็ไปที่ไหนนะครับ ถ้า no นะครับ เราตอบ no ก็ no I don't จบเลย ฉันไม่ได้ไปที่ไหนเลยนะครับ แต่ถ้าตอบ yes นะครับ ก็ต้องตอบว่าไปที่ไหน yes ก็ yes I do ใช่ แล้วไปที่ไหนล่ะ คุณครูก็เลยตอบให้ว่า I usually go to the Pak Meng Beach with my family ไปไหนครับ go to ปากเมง Beach นะครับ เป็นจังหวัดตรังก็คือหาดปากเมงนะครับนะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอสิเกานะครับ เป็นริมทะเลนะครับ with my family ไปกับครอบครัวนะครับ ก็จบเหมือนกัน พอมาข้อที่สามก็ถามว่า what are your favorite places in your town? แปลตามคำศัพท์นะครับ อะไรนะครับ what แปลว่าอะไร are คือนะครับ เป็นอยู่คือ your favorite places ก็คือสถานที่ที่ชื่นชอบของคุณ in your town ในเมืองของคุณหรือว่าในจังหวัดของคุณนะครับ นี่คือคำแปล คุณครูก็เลยนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อยากจะแนะนำนะครับของจังหวัดตรัง นั่นก็คือ my favorite place in my town is พระยารัศดา Monument Park นะครับพระยารัศดา Monument Park นะครับ แปลว่าสวนสาธารณะอนุสาวรีย์พระยารัศดานุประดิษฐ์นะครับ ซึ่งเป็นคนแรกที่นำยางพาราจากต่างประเทศมาปลูกในไทยนะครับ แล้วก็ยางพาราก็เป็นยางต้นแรกด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นอนุสาวรีย์นะครับ เป็นสวนสาธารณะที่มีอนุสาวรีย์ของท่านอยู่นะครับ ก็เลยเรียกว่าพระยารัศดา Monument Park นะครับ เป็นภาษาอังกฤษมันตอบก็คือสถานที่ที่ชื่นชอบของฉันในจังหวัดของฉันหรือในเมืองของฉันก็คือสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ นี่คือคำตอบ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็ต้องขยับขึ้นไปอีกเพราะศีรษะคุณครูบังอยู่ก็ถามว่า what's your favorite hangout? Hangout แปลว่าสถานที่ออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปข้างนอกนี่ ในที่นี่หมายถึงว่าออกไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับนะ แต่คุณครูไม่ได้ตอบว่าออกไปเที่ยว อันนี้คุณครูตอบเล่นๆสนุกสนานนะครับ ตามภาระหน้าที่ของคุณครูนะครับ ยกให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง แต่ถ้านักเรียนเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูตอบให้นักเรียนก่อนดีกว่านะครับ คุณครูนึกขึ้นมาได้ เดี๋ยวนักเรียนตอบไม่ถูกอีก นักเรียนจะไปที่ไหนนักเรียนบอกว่านะครับ What is your favorite hangout? อะไรเป็นสถานที่ที่ชื่นชอบที่คุณอยากจะไปเที่ยวข้างนอก หรือนักเรียนอาจจะบอกว่าไปดูหนังก็ได้นะครับนะ ก็ตอบว่า I นะครับ I like to หรือว่า my favorite ก็ได้นะครับ my favorite hangout is หรือว่าตอบว่า I like to ไปเลยก็ได้นะครับ I like to go นะครับ to go to the theater ก็ได้ the movie theater จบเลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้ นะ ตอบว่า I like to go to the movie theater ฉันอยากไปดูหนัง ก็ได้นะครับ นะตอบสั้นๆจบเลยก็ได้นะครับสำหรับข้อที่สี่นี้ นักเรียนนะคุณครูยกตัวอย่างให้นิดหนึ่งสงสารนักเรียนอีกไม่ได้ยกตัวอย่างให้นะข้อที่ห้าตอบสั้นๆว่า นะเขียนกับเมาส์อาจจะไม่สวย I like to go to the movie theater ฉันอยากไปดูหนังก็ได้ครับจบ เพราะก็ถามว่าสถานที่ชื่นชอบของคุณ hang out คือสถานที่ด้านนอกนะครับนะแต่คุณครูตอบนะครับให้มันสนุกสนานหรือว่าหักมุมนิดหนึ่งก็คือ my favorite hangout is my Para rubber garden because I always go there at night for slit it if it isn't rains แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสถานที่ด้านนอกที่ชื่นชอบของฉันก็คือนะครับสวนยางพาราของฉันนั่นเอง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าฉันจะไปที่นั่นสม่ำเสมอในตอนกลางคืนเพื่อที่จะกรีดยางพารา กรีดตอนไหนครับ if it isn't rain ถ้าฝนไม่ตกนะครับนะ อ่า นี่ตอบ ให้มันหักมุมไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้รู้คำศัพท์แค่นั้นเอง โอเคครับนะเป็นนั้นว่าหน้าที่ เก้าสิบ ซึ่งคุณครูได้เตรียมเอกสารไว้ ถึงหน้านี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอจบการสตรีมสด ของหนังสือ New World One ของชั้นม .หนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วคุณครูก็จะไปตัดต่อให้นักเรียนเพื่อสะดวกในการรับชมก็แบ่งเป็นหน้าหน้าไว้นะครับ คือหน้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ ห้า หน้านะครับ วันนี้ก็ขอจบการสตรีมสดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.